สวัสดีครับวันนี้เรา มาทำเลขกันแต่ต้องให้เอาแต่ต้องเอาผลลัพธ์มาใส่
ยังไงคะไหนสิ ยังไงจ๊ะ
เอา ที่บวกได้เอามาใส่
ยังไงอะบวกยังไงตัดเหรอ ตัดไหม ตัดไหมคะ
ไม่ตัดครับตรงที่ถึงตัด
ตัด ตัดข้างล่าง
อ๋อ ตัดแล้วมาแปะ
มาใส่ให้ถูกใช่ไหมลูก
มา แปะ
โอเคอันแรกใส่อะไร
5 บวก 3
อันแรกนี่เหรอ
5 บวก 2ได้ 7
ไม่ใช่อ่ะ ต้องเลือก
5 บวก 5ได้ 10
เอาอะไรมาใส่ดี
5 บวก 4
5 บวก 4ตรงนี้เป็นอะไรดี
2 บวก 2
อันนี้มาลบ 2 บวก 2อันนี้ค่ะ
7 บวก 3
7 บวก 3คู่ 10เนาะ เอามาลบเนี่ยถ้าอยู่คนละฝั่งกัน
5 บวก 2
ถ้าอยู่คนละฝั่งเครื่องหมายเท่ากับเอามาลบกัน
เอา มาลุกกันดูดูเข้าใจ
ไม่ใช่
แบบไว้ไปแล้ว
ได้ยัง ระบายสีไหมสีนี้ไหม หรือว่าตัดเลย
ได้ 0 0 0 0ขึ้นไป
เอาเลยเอาตัดเลยค่ะ กาวไปไหน
รับแทบ
โจเก่งเลย มาตัดบนโต๊ะดิลูกไม่เห็น
ครับครับ ง่ายเอง ได้เหรอครับ
โชว์ทีละเลขเลขแรก
มันเร็วเปล่าครับ
เลขอะไร
โจโจ้ตัดเร็วเปล่า0 0 4 5 3
ขึ้นมาดิขึ้นมา เอาขึ้นมาโชว์หน้ากล้องหน่อยค่ะ แล้วตัด
0เหมือนคะแนนนะ4 5 3 3นี่
ติดกาว
นี่นะนี่นะ ติดกาว สองอยู่ไหนเลขสองอ่ะจะไม่เข้าใจอ่ะ อ๋ออยู่นี่ทำไมเรานี่หาไม่เจออ่ะ
เอากาวในไหนในช่องเหลี่ยม
ในช่องยิมครับ
มันก็ จะทั่วไหมลูก
ทั่วดี
ตาที่เลขไหม
ไม่เอาหน้า
เหรอ เรา
อันนี้ มันสบายดี มันพายุกำลังเข้ากระดาษอ่ะ สบายโจโจ้ชอบอะครับอย่างเงี้ย
ชอบไหม
อ่ะ ได้แล้วเรียบร้อยครับ ครับได้แล้วครับ
โชว์
ต้องตัดตรงนี้ก่อน ทุกคนจะได้ไม่ต้องดูเหมือนว่าเอ๊ะเราตัดไปแล้วเหรอ พวกจะได้ไม่ต้อง งงไง คนจะได้ไม่ต้องงงว่าโจโจ้ทำเก่งขนาดไหนใช้ปากกาทำเลยนะเนี่ย
เหรอ
แต่โจโจ้ทำไม่ให้ทะลุออกมาได้อย่างเงี้ย
เก่ง
คนก็จะสงสัย
เหรอ
ไง ยังไงครับ
ไหน ตัดขอบขอบไหมตัดขอบไหมขอบดำมาไหม
ได้ ไม่เอาแค่นี้ผลงานชิ้นเอกก็เสร็จแล้ว
ไหนดูสิ โอ้โห เก่งมาก
จูว่าจูเคยทำกับดินสอไหมจูว่าดินสอตรงนู้นมีนะ ตรงนั้นด้วยเห็นข้างล่างบันไดอะ มีขอไปเอากันได้ไหม
ๆจะทำอันนี้เหรอลูก
ทำอันนี้จูอยากเอาอะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนงั้นอันนี้ bye bye ก่อนครับ
ครับ